สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับนี้เราก็มาอยู่เกม Ni No Kuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีสิ่งหนึ่งครับที่อยากจะมาบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะ ว่าเป็นสิ่งที่ควรรีบทำแรกๆนะครับ เพราะมันส่งผลต่อเนื่องในระยะยาวนะครับ นั่นก็คือหัวใจส่องแสงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคในการหาหัวใจส่องแสงนะครับ ให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะ หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะยังไม่รู้นะครับสำหรับหัวใจส่องแสงคืออะไรนะครับ ก็นี่เลย ดวงดาวแห่งใจนะครับ ในการอัพขั้นดวงดาวแห่งใจนะครับ มันจะใช้หัวใจส่องแสงด้วยเพื่อนๆนี่นะสำหรับหัวใจส่องแสงนะครับ หาได้จากที่ไหนบ้างนะครับณปัจจุบันช่องทางแรกนะครับร้านค้า อันนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับรีทุกสัปดาห์วันจันทร์นะ แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับก็คือร้าน Money Man เพื่อนๆ แต่ตรงนี้เนี่ยมันมีเขียนอีกอันนึงนะครับแลกเหรียญตาเกียรติยศนะครับสำหรับเหรียญตาเกียรติยศตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถแลกหัวใจส่องแสงได้นะครับ ปัจจุบันมันแลกเป็นดาวตกสีเทาได้นะ อันนี้ผมก็ขอข้ามไปนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับป่า imagen ครับ มันจะมีมอบของขวัญรายวันให้นะครับ ซึ่งจำนวนของขวัญที่ได้เนี่ยตรงนี้รู้สึกว่ามันจะสุ่มต่อวันนะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ ในเอเบอร์มอร์จากหม้อผสมของมาจิวนะครับ ได้ทั้งเอาของลงหม้อนะครับ แล้วก็ลุ้นของรางวัลนะครับ เวลาที่แบบมาจิวออกมาแล้วด้วยนะสำหรับเทคนิคที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยก็คือเทคนิค ในส่วนของ imagen นะครับ หรือว่าป่า imagen ตรงนี้นะ ก็นี่เลยครับ เราย้ายมาดูกันก่อนนะสำหรับป่า imagen นะครับ หลายๆคนก็อาจจะแบบ เอ้ย ช่องทางนี้เนี่ยมันสุ่มอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงแค่เข้ามารับทุกวันนะครับ เรา imagen เนี่ยก็จะมอบหัวใจส่องแสงนะครับให้เราแบบสุ่มใช่ไหมหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันสุ่มนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สุ่มเพื่อนๆมันมี pattern ของมันอยู่นะ ก็มาเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูเลยแล้วกัน นี่ครับ หลังจากที่เราเข้ามาป่า imagen แล้วนะครับ เรา imagen ของเราที่น่ารักนะครับ ก็จะมามอบของขวัญให้รายวันให้กับเรานะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้สุ่มเพื่อนๆ หลายคนอาจจะคิดว่ามันสุ่มนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมลองกดให้ดูหน่อยแล้วกัน เริ่มต้นจากเอ่อสเต็กทอนของผมก่อนนะครับ โอ้ยเอาจริงมัน โอ้โห ตามมาเยอะจัดนะครับ แยกไงดีเนี่ย อ๋อ นี่นี่กระจายแล้วนะ เดี๋ยวผมเริ่มกดจากเออ kona ก่อนเลยแล้วกัน kona ครับ นี่นะ ของ kona นะ นี่ครับ จะได้หัวใจส่องแสงมาทั้งหมดหกดวงนะครับ ซึ่งไอ้หกดวงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆ มันไม่ได้สุ่มนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้นะ เพราะว่ามันจะนับจากดาวที่เราอัพไปแล้วนะครับ อย่างเช่นตอนนี้น้องทารา kona ของผมเนี่ยปลดไปหกดาวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมอบหัวใจส่องแสงให้ผมทั้งหมดหกชิ้นนะ ก็มาเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ตัวที่สองนะ นี่เลย เดี๋ยวผมลองรับจากเนียวรอนนะครับ นี่ครับเห็นไหมเนียวลองได้มาสองชิ้นนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูนะครับ เนียวรอนของผมนะครับตอนนี้นี่เลยสองดาวนะครับผมก็เลยได้หัวใจส่องแสงเพียงแค่สองชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆน่าจะออกแล้วนะครับว่า imagen ของเราทุกตัวเนี่ยเพื่อนๆควรจะปลดหกดาวให้ครบทุกตัวนะครับอย่างละหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะเพื่อที่เวลามันสุ่มมามอบของรางวัลให้เราเนี่ยเราจะได้รับหัวใจส่องแสงแบบ max หกดวงนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้เช็คแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไปเช็คมาแล้วเนี่ยลองบอกผมหน่อยละกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อัพไปเป็นหกดาวแล้วก็ปล่อยเข้าสู่ป่าไปแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเวลาตัวใหม่มาเนี่ยเราจะยังได้เป็นหกดวงอีกหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะฉะนั้นถ้าเอาชัวร์นะครับถ้าเพื่อนๆอัพดาวไปแล้วเนี่ยกดล็อกไว้เลยนะไม่ต้องไปปล่อยนะครับเพราะเวลามันมาเนี่ยเราจะได้หกดวงแบบชัวร์ๆนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทั้งผลไม้นะครับที่เอาไว้เลื่อนดาวแล้วก็ถั่วเนี่ยช่วงแรกเนี่ยยังไงก็ไม่พอนะครับเราจะต้องพยายามอัพดาวนะครับของทุกตัวให้ไปขั้นสูงสุดเท่าที่จะทำได้นะแล้วตัวที่เพื่อนๆควรอัพดาวแรกๆนะครับก็คือพวกตัวดาวเลเวลต่ำครับเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรถูกมากๆอย่างเช่นน้องจูตะของผมนะครับเดี๋ยวผมลองอัพให้ดูเลย ก็มาหน้าต่างฝึกฝนนะครับแล้วก็ มาเลื่อนขั้นครับ นี่ครับจูตะนะมันใช้ผลวิวัฒนาการธาตุไม้นะครับเพียงแค่สองชิ้นเท่านั้นนะหนึ่งไปสองดาวนะครับอันนี้ผมก็อัพเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าจากขั้นสองนะครับเดี๋ยวผมลองเนียวรอนนะครับนี่มันก็จะใช้เบิ้ลนะครับมาเป็นสี่ชิ้นนะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยงดาวไม่เกี่ยงระดับดาวเริ่มต้นนะครับขอแค่เป็นขั้นสองไปขั้นสามเนี่ยมันก็จะ fix เลยนะครับว่าใช้สี่ชิ้นนะส่วนขั้นที่สามนะครับก็จะเริ่มเยอะแล้วมันทบไปเรื่อยๆครับเป็นแปดชิ้นนะครับ แล้วก็ขั้นที่สี่นะครับเป็นสิบห้าชิ้นนะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้าไปหกจะใช้เป็นสามสิบชิ้นด้วยกันนะครับดูจากน้องครัวก็ได้นะครับห้าดาวไปหกดาวใช้เท่าเมลเทลไลออนเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าให้ผมแนะนำเพื่อนๆควรจะไล่อัพดาวนะครับจากตัวที่ดาวน้อยสุดไปเรื่อยๆก่อนนะเพราะมันจะใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดครับและสำหรับบางคนนะครับอาจจะหัวหมอนะอย่างเช่นวันนี้มันมีแพนโดล่านะครับมามอบของขวัญให้เรานะครับเราค่อยปลดดาวดีกว่าจะได้ไม่ต้องดูนะครับว่าพรุ่งนี้ตัวที่เราอัพดาวไปเนี่ยมันจะส่งของให้เราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครที่หัวหมอแบบนี้นะ <laughs> มันใช้ไม่ได้ครับเพราะของขวัญเนี่ยมันจะ fix มาอยู่แล้วนะครับเวลาที่มัน reset บ่ายโมงของเรานะนั่นหมายความว่าน้องแพนโดล่าของผมตอนบ่ายโมงมันเป็นสองดาวใช่ไหมของขวัญที่มันหยิบมาเนี่ยก็เป็นสองดาวไปแล้วนะครับต่อให้เพื่อนๆจะอัพเป็นสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวเนี่ยยังไงก็ได้สองดาวนะครับซึ่งเพื่อนๆจะได้ของขวัญระดับดาวเพิ่มหลังจากอัพเนี่ยก็คือหลัง re เซิร์ฟบ่ายโมงครั้งถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับไล่อัพไปได้เลยนะตัวละครที่ imagine ดาวต่ำๆที่เรามีอยู่นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเทคนิคการหาหัวใจส่องแสงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเราได้ดูคลิปของผมเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยรีบอัพเลยนะครับตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่วินาทีที่ดูคลิปนะเพราะว่าหัวใจส่องแสงเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ระยะยาวนะครับเพื่อนๆลองคิดดูถ้าเราอัพทุกตัวนะครับให้เป็นดาวขึ้นไปใช่ไหมกับคนที่ไม่ได้อัพเลยเนี่ยสมมติมันสุ่มของขวัญมาให้เราสิบตัวนะครับทุกวันเราอัพทุกตัวเพิ่มไปหนึ่งขั้นกับคนที่ไม่อัพเลยเนี่ยเพื่อนๆจะได้ หัวใจส่องแสงนะครับมากกว่าคนที่ไม่อัพเลย สิบ ดวงทุกวันนะครับ เดือนหนึ่งก็ สามร้อย ชิ้นแล้วนะ ยิ่งพวกขั้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถอัพไปขั้น สาม ขั้น สี่ ได้ง่ายเลยนะครับเพราะทรัพยากรที่ใช้อ่ะมันใช้ไม่เยอะนะครับ ใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารรวมไปถึงเทคนิคดีๆของเกม NiNoKuni Cross World นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。